หยับไม่ได้วิญญาณยุดภาษาสามสนักวิญญาณยุดต้องการสิ่งใดใครกล้าขวางตาแห่งผู้สวรรค์มันจบแล้วขังเขา้าอุตสาหของเจ้าจะเป็นบันไดพาเจ้าไปถึงจุดจบ ชีวิตย่างเงินข่ามไม่คิดวนขึนผันลุมผันฝนผันพบแสงสว่างอกิดฮึ ขังเฮาชีวิตนี้ได้อยู่กับเจ้าไออินดีใจต้งจำไว้เสมอว่านี่คือลูกชายของเราอย่าไปนะไออินอย่าไปนะอ้อออ้า อาอินไม่อ้อินรู้ดีว่าไม่อาจรอดพ้นเงื้อมือสำนักวิญญาณน,นี่คือชะตาไม่คิดแคนเคืองแต่ก่อนที่ข้าจะตามไปข้ามีข้อแลกเปลี่ยนกับพวกเจ้าอ การบูชายันกันเหรอทำแบบนั้นจะยังเหลือแค่เท่า่าเจ้าไม่รู้เหรอหยินยาไกับพวกเขาเถอะอย่าบูชายันหยุดนางเขาทุกคนลงมือพร้อมกันยากรี่รักของข้าขังเ้า